ใช่สะพานไม้มันมีราว
Love at First Bite พามาเที่ยววันนี้มาที่สะพาน ตรงนี้เขาเรียกสะพานอะไรเจ๊แต๋ว
ไม่รู้
เสร็จงานนี้
สะพานเชื่อมทะเล
สะพานชมวิว
ที่นี่ก็คือสะพานชมวิว บางขุนเทียนชายทะเล
ชายทะเลบางขุนเทียนชายทะเล
ทะเล ชายทะเล
ตรงนี้หลังจากที่ปั่นเข้ามาในสวน ป่าโกงกาง ทั้งปั่นทั้งลากทั้งเดินทั้งจูง ล้มลุกคลุกคลานด้วยเสือสูง
แล้วพายุ
ก็มาถึงจนได้ที่นี่ก็เป็น
หลังก็
ชายทะเล
มาได้หน่อย
บางขุนเทียน เป็นจุดชมวิว
แรก 9
นี่เสือลุงออฟ
ขึ้นมาได้จ้ะ
กับน้องปุ้มตอนนี้เป็นผู้นำทาง พามาละหกละเหินทั้งจูงทั้งลาก เข้ามาในป่าโกงกางจนถึงจนได้
รอเขาลืมผม อ้าวน้องจานเขาน้ำ
นี่น้องซันหลังจากที่งอแง
หิวข้าว
แล้วก็หิวข้าวจนกระทั่งทานไปซะเต็มอิ่มแล้วดูสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
ชูสองนิ้ว
<laughs>
เหลือสองนิ้วเองทำเหมือนกับจะหิวข้าวอีก
เฮ้ย
หอจุก
ไม่ข้าวไม่หิวหิวขนม
นี่ก็เป็นชายทะเลบางขุนเทียน วันนี้ชาว Love at First Bite พามาเที่ยว บรรยากาศวันนี้เย็นสบายเป็นอย่างมาก พอดีเรามาเจอน้องสองคนนี้บอกว่ากำลังจะไปจับปูนู่นที่เราเห็นตรงนู้น ได้ปูมาตัวใหญ่ๆหลายตัวแล้วเมื่อกี้
ไข่มุกน้ำเค็ม
ตอนนี้ก็จะมีไม้ไผ่ เรียกว่าเป็นไม้ไผ่ชะลอคลื่น โครงการป้องกันการเกิดการเซาะ ชายฝั่งทะเล พื้นที่เขตบางขุนเทียน โดยเครือข่ายรักทะเลกรุงเทพ สนับสนุน
เอาวิดีโอไปขโมยคำพูดก่อน หลังจากที่เรา
ที่นี่บรรยากาศงาม
มา
วันนี้มีน้องหมามาทักทาย
เทียนเราก็เจอเจ้าถิ่น ซึ่งเป็นเพื่อน
บรรยากาศสบายๆ
และนี่คือวิวทะเลรอบๆ เห็นไหม นี่ไม่เกี่ยวกับทะเลนะ
เราไปขึ้นไอ้วัดช่องลม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับทะเลเพราะว่ากำลังคันอยู่เลย
มองไปเพิ่งจะรู้ไหมว่าคือวัดที่
เนี่ย ใกล้
สถานีไปไม่ถูกพยายามขับตั้งแต่
ถูกน้ำท่วม
แล้วอยู่โซนเนี้ยครับ
ชื่อวัดอะไร
น้ำกัดเซาะ
หาก็ไม่เคยเห็นแต่ในทีวีครับแต่ไม่ค่อยมีใครปั่นจักรยานไป
จนจมหายไปในทะเล
เพราะว่า
ไปไม่ถึงมั้ง
ครับ มัน
ดู มันไป จมไม่ได้
ตัวเอง
เฮ้ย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 
นี่น้องหมามาเจออะไรแล้ว
เฮ้ย
จมขนม
ของข้าพเจ้า
แต่ถ้า
นี่เห็นไหมของเสือแล้วน้องออฟพอดีเลย
รู้ป่ะหวานมากเดี๋ยวเป็นเบาหวานนะเฟ้ย
นี่เห็นไหม
กินได้เหรอขนมนะ หมาชอบขนมเยอะ พ่อลองให้ตัวเอง
มองตากันหน่อยเนี่ย
พ่อลองให้ตัว
นะมองตากันหน่อย
สายลงอ่อนรู้สึกจะผ่อนคลาย
ไหนมองตากันหน่อยดิ
กับลมทะเล
นี่ก็คือ
เย็นฉ่ำเพราะนี่
ทะเลกรุงเทพอยู่ที่บางขุนเทียน
อะไรแห้ง
อากาศเย็นสบายในเดือน
ลุงตุ๋ย
ต้นเดือนพฤศจิกา
ก็ถ่ายรูปกันใหญ่
น้องจันไปดู
เรากำลังจะดูซิว่าเราจะเจอปลาวาฬขึ้นบ้างหรือเปล่า
ดีจัง